คลิปนี้พาเพื่อนๆมาตรวจสอบระบบปั๊มกันจ้า ตรงนี้นะคะจะเป็น ปั๊มนะคะที่เราใช้งานจริงๆเลยนะคะ เราก็ทำเป็นปลูกผักสวนครัวนะคะ ไร่นาสวนผสมนะคะ แล้วนะคะรู้สึกว่านะคะระบบปั๊มน่าจะมีปัญหาเพราะว่ามีเสียงแปลกๆค่ะทุกคนลองฟังดูนะคะ
ไปเลย
เสียงแบบนี้เกิดปัญหากับระบบของเราแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ไฟเข้าปั๊มนะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำออกนะคะ ซึ่งนะคะเบื้องต้นเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเริ่มการตรวจสอบจากตัวปั๊มก่อนเลยค่ะ ดูค่ะสภาพปั๊มเป็นอย่างไร มีอะไรไปกีดขวางเขาไหมนะคะหรือมีต้นไม้นะคะ มี สัตว์ต่างๆ หรือว่ากิ่งไม้นะคะ ไปขวางทางเดินของปั๊มหรือเปล่าหมายถึงใบพัดนะคะตรงนี้นะคะให้เราหาไขควงหรือเครื่องมือนะคะ มาเปิดฝาครอบปั๊มออกนะคะ ตรงที่ครอบใบพัดนะคะแล้วก็ทดลองดูว่า ข้างในมีอะไรหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้ของเราไม่มีนะคะ แล้วก็ทดลองหมุนดูนะคะ ซึ่งเป็นการเทสระบบนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราค่อยไปทดลองเปิดอีกทีค่ะ
โอ้ <laughs>
ทำงานปกติแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ เสียงที่ทำงานปกติกับเสียงที่ไม่มีน้ำมันแตกต่างกันใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ใช้ระบบอัตโนมัติอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรก็แล้วแต่นะคะ การที่เราเป็นคนช่างสังเกตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้ทันท่วงทีค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ ถ้ามีเสียงแปลกๆ หรือกลิ่นหรืออะไรแปลกๆนะคะ ให้ทุกคนหาสาเหตุนะคะ